โมโจอีสานเล่าขานด้วยมือถือเมืองสองนางเด่นดังข้าวจีดีล้ำูุตะไลผ้าไหมลายขิดวิจิตภูโพนทองชื่อก้องกองยาวเจดี JD ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือเจดีหินพันล้านก้อนตั้งอยู่ที่ภูพนมดีบ้านนาอุดม ตำบลหนองไยอำเภอเสีหนังขณิคมจังหวัดอำนาจเจริญสามารถขึ้นได้สองทางทางรถเป็นทางคอนกรีตที่สองจะเป็นบันไดประมาณ245ขั้นลายล้อมไปด้วยแมกไม้นานา,นาพันธ์ุพืชพันธ์ต่างๆธรรมชาติโอบล้อมถ้ำกลางสองข้างทาง ในระหว่างทางจะเจอพันไม้หายากและสัตว์ป่านานาชนิดเมื่อก่อนภูพนมดีไม่ได้ชื่อว่าภูพนมดีชาวบ้านเรียกว่าภูแม่ไม้เพราะพ่อบ้านจะออกมาล่าสัตว์และตัดไม้ไปพอกลับตรงไปแล้วเกิดเป็นไข้ป่า และทำให้เสียชีวิตเลยเรียกว่าเป็นภูแม่ไม้ต่อมามีพระธุดงรูปหนึ่งผ่านมาได้ยินข่าวจึงตั้งชื่อหมายว่าเป็นภูพนมดีต่อมาได้มีนิมิตหมายจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สร้างสิ่งที่เอาไว้กราบไหว้บูชาพระท่านจึงได้ปึกษากับชาวบ้านจึงได้เกิดเป็นการสร้าง เดีหินพันล้านก้อนขึ้นมาโดยชาวบ้านจากตำบลหน,นองไฮและตำบลใกล้เคียงทั้งอำเภอเสนางคณนคมและอำเภอชานุมานเจดี JD องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ2542ด้วยควันกีดและหินเล็กๆน้อยใหญ่ทั้งหินสีขาวสีเทานับจำนวนไม่ถ้วนมาตกแต่งตามรูปปัน้น และลวดลายต่างๆทั้งฝาผานังและเพดานเกิดลวดลายที่สวยงามขึ้นจนเสร็จสิ้นกลายเป็นเจดีหินพันล้านก้อนสำหรับสำเภาราชสีสร้างเสร็จเมื่อปี2547มีรูปแกะสลักพระพุทธรูปนอนอยู่ทอดไปตามลำเรือจากปฏะิมากรรมงานฝีมือของชาวอำเภอเสนางคนิคมแสนจจนาทึ่ง ก่อสร้างเจดีหินพันล้านก้อนเป็นสิ่งมหัศจรรย์บ่งบอกถึงความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชุมชนได้ดีมากสำหรับท่านที่จะสอบข้าราชการแวะมาขอพอรที่เจดีหินพันล้านก้อนได้ขอบคุณครับ